สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับความรักจะมาเล่าให้ฟัง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับคุณแม่ คุณแม่ของเรานั่นเอง เรื่องราวเรื่องนี้พูดถึงการโกหกของแม่8ครั้งนะครับ เราจะมาฟังกัน มาเริ่มกันที่ข้อที่1นะครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อตอนผมยังเป็นเด็กๆนะครับ ผมเกิดในครอบครัวที่ยากจนมาก ครอบครัวของผมยากจนมากๆ จนต้องอดข้าวบ่อยๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงเวลากินข้าว แม่จะแบ่งข้าวมาให้ผมเพิ่มขึ้นอีก พร้อมทั้งพูดว่า ลูกต้องกินข้าวเพิ่มเยอะๆนะ ส่วนแม่ไม่ค่อยหิว นี่เป็นครั้งแรกที่แม่โกหกผมครับ ผมรู้ครับว่าแม่หิว แต่แม่อยากให้ผมกินเยอะๆ เพื่อผมจะได้อิ่ม แม่ยอมอดเพื่อผมครับ เมื่อผมเติบโตขึ้นในข้อที่2เมื่อผมเติบโตขึ้น คุณแม่เพียรพยายามหาเวลาว่างไปตกปลาในแม่น้ำ เพื่อว่าผมจะได้มีอาหารที่มีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตได้กินนะฮะ แม่ทำต้มปลา ทำซุปปลาให้ผมกิน ในขณะที่ผมกินแกงปลาต้มปลาซุปปลาอยู่นั้น แม่จะมานั่งข้างๆผม แทะกินเศษเนื้อปลาที่ติดอยู่ตามก้าง หลังจากที่ผมได้กินเนื้อปลาไปแล้ว ผมรู้สึกตื้นตันใจมากครับ ผมพยายามแบ่งเนื้อปลาให้แม่กิน แต่แม่ปฏิเสธทันควัน พร้อมกับพูดว่า ลูกกินเถอะ แม่ไม่ค่อยชอบกินเนื้อปลา นี่เป็นครั้งที่2ที่แม่โกหกผมครับ ในครั้งที่3เมื่อผมเรียนอยู่ชั้นมัธยม เราต้องใช้เงินเพิ่มมากขึ้น แม่ต้องหารายได้พิเศษด้วยการรับงานเล็กๆน้อยๆ จากโรงงานมาทำที่บ้าน บางครั้งผมตื่นขึ้นมาตอนตีหนึ่งตีสอง ผมยังเห็นแม่กำลังทำงานอยู่ครับ แม่ครับ นอนเถอะครับ นี่มันดึกมากแล้ว พรุ่งนี้ต้องไปทำงานอีกนะครับแม่ แม่หันมามองผมและยิ้ม และพูดว่า ลูกนอนต่อเถอะ แม่ยังไม่เหนื่อยเลย แม่ยังไม่ง่วง นอนไม่หลับ นี่เป็นครั้งที่3ที่แม่โกหกผมครับ ครั้งที่4เมื่อผมใกล้จบชั้นมัธยม ผมต้องไปสอบเป็นวันสุดท้าย แม่อุตส่าห์หยุดงานไปเป็นเพื่อนและกำลังใจให้ผม มันเป็นวันที่แดดร้อนมากๆเลยครับ แม่ต้องนั่งรอผมอยู่หลายชั่วโมงกว่าผมจะสอบเสร็จ เมื่อผมทำข้อสอบจนเสร็จ ผมก็รีบออกมาหาแม่ ผมเห็นแม่ นั่งอยู่ มีเหงื่อออกท่วมตัว แต่ท่าน กลับรินน้ำเย็นๆที่เตรียมมาให้ผมดื่ม ผม เห็นแม่รู้สึกเหนื่อยและร้อนจึงขอให้แม่ดื่มน้ำก่อน แม่พูดขึ้นว่า ลูกดื่มเถอะ แม่ยังไม่กระหายน้ำ นี่เป็นครั้งที่4ที่แม่โกหกผมครับ ครั้งที่5หลังจากที่พ่อผมล้มป่วย และเสียชีวิตไป คุณแม่ที่น่าสงสารต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อหารายได้มาจุนเจือครอบครัว แต่ก็ยังไม่ค่อยเพียงพอ คุณแม่ พยายามทำงานมากขึ้นเพียงไร รายได้นั้น ก็ รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเพียงพอต่อการใช้ในครอบครัว คุณลุงที่อยู่ข้างๆบ้าน ท่านเป็นคนดีมากครับ ท่านพยายามเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวเราเสมอ เช่น มาซ่อมแซมบ้าน ที่ผุพัง และอื่นๆอีกมากมายครับ เพื่อนบ้านเห็นครอบครัวเราลำบากมาก ก็แนะนำให้แม่แต่งงานใหม่ แต่ แม่ยืนกรานว่าไม่ครับ แม่ไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานใหม่ แม่พูดกับผมว่า แม่มีลูกอยู่ทั้งคน แม่ไม่ต้องการความรักจากไหนอีกแล้ว นี่เป็นครั้งที่5ที่แม่โกหกผมครับ ในที่สุดผมก็เรียนจบและมีงานทำ ผมอยากให้แม่ ซึ่งตรากตรำทำงานหนักมาตลอดได้พักผ่อนบ้าง แต่แม่ไม่ยอมครับ แม่กลับไปตลาดทุกเช้า ขายผักที่หามาได้เพื่อเลี้ยงชีพ ทั้งๆที่ผมพยายามส่งเงินมาให้แม่ ผมต้องไปทำงานอยู่ไกลเมืองครับ อยู่ห่างไกลจากแม่มาก แม่ผมไม่ค่อยยอมรับเงินจากผม บางครั้งท่านยังส่งเงินกลับคืนมาให้ผมด้วยซ้ำ แม่พูดกับผมว่า แม่มีเงินพอใช้แล้วลูก ลูกควรเก็บเงินไว้สร้างฐานะนะ แม่โกหกผมเป็นครั้งที่6ครับ ครั้งที่7ที่แม่โกหกผม เพื่ออนาคตที่ก้าวหน้า ผมตัดสินใจไปเรียนต่อปริญญาโท ด้วยทุนของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในอเมริกา เมื่อผมเรียนจบ ก็ได้งานทำที่นั่นและมีเงินเดือนค่อนข้างสูง เมื่อทำงานไปได้สักพักหนึ่ง ผมอยากให้แม่ผม มาอยู่กับผมที่อเมริกา เพื่อว่าแม่จะได้หยุดทำงานสักทีได้พักผ่อนบ้าง ได้พักผ่อนให้สบายในบั้นปลายของชีวิตท่าน แต่แม่ผมไม่อยากรบกวนผมครับ บอกว่า แม่ไม่คุ้นเคยกับชีวิตต่างแดน แม่อยู่ที่ประเทศไทยดีแล้วแม่มีความสุขแล้ว นี่เป็นครั้งที่7ที่แม่โกหกผมครับ ครั้งสุดท้ายครั้งที่8เมื่อแม่แก่ตัวลงเรื่อยๆในที่สุดคุณแม่ก็เป็นมะเร็งและต้องเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาล ผมลางานและรีบบินกลับมาหาแม่สุดที่รักทันทีครับ แม่ผมนอนพักฟื้นอยู่บนเตียงผมไปถึง น้ำตาผมไหลอาบแก้มเมื่อเห็นแม่ซึ่งผอม ดูแลทรุดโทรมลงอย่างมาก แม่รู้สึกดีใจมากที่เห็นผม แม่พยายามยิ้มอย่างสดชื่นด้วยความลำบาก ผมรู้ดีว่าแม่ได้ฝืนความเจ็บปวดรวดร้าวสุดฝืนจะทน จากโรคมะเร็งร้ายที่ลามไปทั้งตัว ผมโอบกอดแม่พร้อมกับร้องไห้ด้วยความสงสาร หัวใจของผมในขณะนั้น เศร้าหมองและเจ็บปวดรวดร้าวอย่างที่สุด แม่พยายามปลอบผมด้วยเสียงที่แหบและสั่นคลอน ลูกรักของแม่ แม่เห็นหน้าลูก แม่ก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดอีกแล้ว นี่เป็นครั้งที่8ที่แม่โกหกผมครับ และ เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของแม่ ที่โกหกผม แม่ที่ผมรักและบูชาตลอดชีวิตได้ปิดตาลงและจากผมไปอย่างไม่มีวันกลับ หลังจากที่เธอกล่าวคำโกหกครั้งที่8จบลง สำหรับเรื่องราวดีๆที่ อ่านมาให้ทุกท่านฟังที่เล่ามาให้ทุกท่านฟัง ก็อยากจะให้เอาไปคิดนะครับ พวกลูกๆทั้งหลายพวกคุณท่านทั้งหลาย คุณไม่รู้หรอกครับว่า แม่จะอยู่กับเราได้อีกนานสักเท่าไหร่ ในตอนนี้ เราอาจจะคิดว่า แม่ชอบบ่นแม่ชอบด่าแม่น่ารำคาญ จนทำให้เรารู้สึกเกลียดแม่ไม่ชอบแม่ทำไมแม่ต้องว่าด่าเราอย่างนี้ แต่อย่าลืมครับ แม่ทุกคนรักลูกนะครับ ที่ท่านด่าที่ท่านว่า เพราะอยากให้เราได้ดี เพราะอยากให้เรามีอนาคตที่ดีครับ ลูกบางคนไม่เคยทำดีต่อแม่เลย คุณอย่าลืมนะครับ ว่าถ้าแม่คุณจากไปแล้วอ่ะ คุณจะไม่มีวันที่จะทำสิ่งนั้นกับท่านได้ ในตอนที่ขณะท่านยังมีชีวิต อยากให้พวกเราทุกคนทำดีกับท่านไว้ให้มากครับ ท่านจะบ่นท่านจะด่า ท่านจะว่าท่านจะตีเรายังไง เราต้องไม่โกรธครับ เพราะท่านอยู่สั่งสอนกับเราได้อีกไม่นานหรอก วันหนึ่งที่ท่านจากไป แล้วคุณไม่เคยทำดีกับแม่เลย คุณคิดจะมาทำดี ในตอนนั้นมันก็สายเกินไปแล้วครับสำหรับผม ที่เสียพ่อไปแม่ไปตั้งแต่ยังเด็ก ผมเสียใจมากครับ ผมอิจฉาคนอื่นมาก เวลาเดินไปข้างนอกเห็น พ่อแม่เดินไปด้วยเดินจูงมือกัน มันดูมีความสุขอย่างที่ผมไม่เคยได้รับมาครับสำหรับคนที่ยังมีพ่อแม่อยู่นะครับ กลับไปบอกรักท่านบ้าง กลับไปซื้อของซื้ออาหารอร่อยที่เราชอบให้ท่านทานบ้าง อย่าทำให้ท่านหนักใจ พยายามดูแลความรู้สึกของท่านให้มากๆ เมื่อถึงเวลาแล้วท่านจะได้จากไปอย่างไม่เป็นห่วง เอาล่ะครับ ผมคิดว่า วันนี้ก็ได้ข้อคิดกันพอสมควรแล้วเนาะ ก็อยากให้ทุกคนเอาไปคิดนะครับ สิ่งที่ผมได้พูดได้เล่าไปอ่ะ มันจะไม่เกิดประโยชน์เลย ถ้าทุกคนฟังแล้ว ไม่เอาไปทำตาม ไม่เอาไปคิดตาม สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไว้โอกาสหน้าจะมาเล่าเรื่อง ซึ้งๆเรื่องเศร้าๆที่ได้ข้อคิดให้ฟังอีกนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ